สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กันที่ episode ที่ สี่ นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการขอความช่วยเหลือจากคนญี่ปุ่นเนี่ย จะพูดยังไงอะให้มันดูสุภาพฟังดูโอเคดูแบบ ไม่ดู ขัดขัดนะครับ ไม่ดูที่จะไม่เป็นธรรมชาติเนาะ เรามาดูกันเลยนะครับこれ確認していただけますかこれ確認してもらえますかこれ確認してくれるทั้งสามอันเนี่ยนะครับ มันก็แปลว่า รบกวนช่วยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมเนาะ แต่ว่าเลเวลการใช้งานเนี่ยมันก็จะต่างกัน อันแรกเนี่ยเตะอิทาดาเคมัสกะใช้กับหัวหน้าหรือว่าลูกค้านะครับしてもらえますかเนี่ยก็ใช้กับในทีมสุภาพปกติしてくれるอันเนี้ยก็ใช้กันกับเป็นกันเองแล้วกับเพื่อนเนี่ยครับ ก็คีย์เนี่ยก็อย่างที่ผมได้บอกไปเนาะอิทาดาเคมัสกะเนี่ยก็ สุภาพที่สุดもらえますかเนี่ยก็เป็นสุภาพทั่วไปคุเรรุนี่ก็กันเองเนาะ เราต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับ คู่สนทนานะครับว่าคู่สนทนาของเราเนี่ยเขาเป็นใครเนาะถ้าเราไปใช้ผิดแบบพูด สนิทกันเองกับลูกค้าอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ เสียมารยาทได้นะครับก็ต้องระวังกันนิดนึงเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการพูด ในสถานการณ์จริงกับหัวหน้าเรานะครับไปเราไปดูกันเลยこの資料明日まで確認していただけますかうん、いいよ。ありがとうございます。助かります。ก็ แปลว่า เอกสารอันนี้เนี่ย รบกวนช่วยตรวจสอบภายในพรุ่งนี้ได้ไหมครับ หัวหน้าเราก็บอกว่าอืมได้สิ เราก็ ขอบคุณ ขอบคุณที่ขอบคุณครับที่ช่วยตรวจให้ช่วยได้เยอะเลยช่วยได้มากเลยประมาณนี้เนาะ ต่อไปลองพูดตามผมดูนะครับ เหมือนเดิมเหมือนกับทุกทีที่ผ่านมาเนาะก็คือสองครั้ง ครั้งแรกปกติเนาะ speed ครั้งที่สองก็จะพยายามช้าลงเนาะ ไป確認していただけますか確認してもらえますか確認してくれるช้าๆนะครับ確認していただけますか確認してもらえますか確認してくれるเป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับในการพูดขอความช่วยเหลือกับ ชาวญี่ปุ่น ในที่ทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า หรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ดีเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปปรับใช้งานจริงดูที่งานนะครับว่า เออ มันจะยังไงเนาะ ถ้ายังไงเนี่ย ก็อยากให้ feedback กันมาเนาะว่า โอเค ไม่โอเค work ไม่ work อะไรยังไงนะครับ ก็อยากจะฟังความคิดเห็นของทุกคนเพิ่มเติมเนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ในตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็น episode ที่ ห้า นะครับ หัวข้อก็คือ Question Kotoba มันเป็นคำสุภาพเนาะ มันเป็นคำพูดขั้นกลาง ก่อนที่จะไปคำต่อๆไปเนาะ มันจะเป็นยังไงเนี่ย แล้วเดี๋ยวคอยติดตามกันใน episode ที่ ห้า นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย